ทำบุญพระป่าร่วมกันตั้งจิตอธิษฐานนะครับเพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีด้วยการบุญการกุศลร่วมด้วยช่วยกันการหันหน้าโบสถ์เราก็จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกที่มองเห็นนะครับเรียกว่าราชวัตรทั้งสี่ทิศนำมาซึ่งความเป็นมงคลอย่าง
นั่นเป็นเวลาเลิกต้องไหว้พระรับศีลก่อนเจริญพุทธมนต์กว่าจะเสร็จก็พอดี
ครับพี่น้องที่จุดธูปแล้วนะครับก็มาปักณบริเวณเครื่องบวงสรวงก็ได้นะครับล้อมรอบนะครับขอให้ ดูความปลอดภัยด้วยนะครับหรือว่าจะปักอยู่ตรงที่นะครับในพื้นดินในบริเวณด้านข้างก็ได้นะครับเสร็จแล้วขอเรียนเชิญนั่งประจำที่นะครับ ขอให้นั่งประจำที่เพราะว่าเราต้องเอาฤกษ์เอาชัยคำว่าวางแผ่นศิลาฤกษ์นั้นต้องวางให้ตรงกับเวลานะครับเวลาที่สำคัญก็คือ 9:49 น.ทองมีแต่ความรุ่งเรืองแผ่นนาคนะครับ
ริตุปทาคินังกายกรรมังวาจา
แผ่นนาคมีแต่ความสิ่งที่ดีงามแผ่นเงินแผ่นทองแผ่นนาค แผ่น
กรรมังปทาคินังป
ครับ ทั้งแปดทิศนำแต่สิ่งที่ดีงามนะครับมีอยู่ 9ด้วยกันไปทางไหนมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองไปทางไหนมีแต่
ทาคินังมโน กรรมัง เต ป ทาคินังป ทาคินังนิกาตวานาล
นำโชคนำชัยมาให้ณอุโบสถนะครับหลังนี้